สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามทางช่องลีทองจี Channel สองด้วยนะครับ วันนี้ผมพาพี่น้องมาชมการติดตั้ง หนังกลางแปลงของหน่วยดำรงภาพยนตร์ครับ วันนี้อยู่ที่บ้าน หนองว่าตำบลโคกเหล็ก อำเภอห้วยราช จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ วันนี้พามาชมหน่วยดำรงภาพยนตร์ลงในงานฌาปนกิจนะครับ วันนี้ พื้นที่แคบมากเลยครับผม น่าจะต้องเป็นจอขนาดแปดเมตร แล้วก็ยกสูง ตู้ลำโพงอยู่หน้าจอนะสแตนชายนู่น ยัดเข้าไปในศาลาเลยครับผมไปเดี๋ยวเราไป ทักทายกับทีมงานสักหน่อยครับผม โอ้พี่แป๊ะสวัสดีครับผม สวัสดีครับ โอ้ยทำไม พื้นที่ขาดแคลนขนาดนี้เลยวะเนี่ย โอ้วันนี้ไม่ต้องใช้ หลังคาตัวเองเลย <laughs> โอ้พนักงานนอนในยุ้งเลย อืมนี่ครับผม วันนี้จอแปดเมตรยกสูงบ่ เบสสิบสอง แต่วันนี้วางหน้าตู้ทั้งหมดเลย โอ้เสียแวะ จองจอเลยบอกวันนี้คนเดียวเลย มือโครงมือโครงโครงเครงหรือเปล่า <laughs> อันนี้รถหน่วยมาตั้งแต่กี่โมงครับนี่ เที่ยง วันนี้เครื่องปั่นไฟหรือว่าไฟฟ้าพี่ ไฟฟ้า อ่ะนะครับผม บรรยากาศกำลังดีเลยครับ ตอนนี้ร้อนสักพักหนึ่งก็ฝน <laughs> ตอนนี้ทีมงานต้องหนีก่อนนะครับผม บรรยากาศวันนี้ก็พื้นที่กลางหมู่บ้านเป็นศาลานะครับผมไม่สามารถขยับจอให้ใหญ่กว่านี้ได้นะครับผมก็ ลงได้แค่ขนาด จอแปดเมตรนะครับเพราะว่าสแตนฉายเราไม่สามารถขยับไปได้นะครับผมนี่ นะฮะก็เลย ใช้จอขนาด แปดเมตรนะครับผมยกสูงสแตนฉายวันนี้ก็นี่เลยครับผมติดยุ้ง ทันแบบนี้เลยนะครับ นี่นะฮะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ แท่น power แล้วก็ระบบไฟต่างๆนะครับ โอ้วันนี้ดูขนาดจอมินิครับผม เพราะว่าช่วงนี้ก็หน้าฝนด้วยถ้าว่ามีฝนมาก็นี่แหละครับผม ทยอยเข้ามาในใต้ หลังคากลางหมู่บ้านแล้วกันนะครับตัวศาลา นะฮะ <laughs> นะแคบอีกแล้วครับผม นี่นะครับเพราะว่าซอยนี้ก็ต้องปล่อยให้ อ่าสัญจรเข้าไปได้นะครับผม แต่ว่าถ้าจะตั้งจอใหญ่มันก็ไม่สามารถไปได้เพราะว่าติด ทางด้านสายไฟนะฮะถ้าจะเบี่ยง เฉียงแล้วก็ตั้งเครื่องฉายฝั่งนี้ ก็ติดสายไฟเหมือนเดิมนะครับผมก็ หน่วยดำรงภาพยนตร์ก็จะมีจอเล็กสำรองสุดก็จะอยู่ที่ขนาด แปดเมตรนะครับก็คือจอตัวนี้เลยนะครับไว้สำหรับพื้นที่ที่ แคบนะครับอย่างเช่น ฉายกลางหมู่บ้านนะครับโดยเฉพาะช่วงนี้หน้าฝนไม่มีทุ่งนาให้ลงนะครับสวนก็หายากนะครับเพราะว่า หน่วยหนังเวลาลงก็จะพยายามให้อยู่ใกล้กับ บ้านเจ้าภาพให้มากที่สุดนะครับอันนี้ก็จะเป็นพื้นที่บ้านเจ้าภาพ นะครับผมก็ พื้นที่ได้แค่นี้จัดตามพื้นที่ที่เจ้าภาพ บอกแล้วกันนะครับวันนี้ก็ มาเก็บบรรยากาศให้ชม นะฮะในช่วงติดตั้งจอขนาด แปดเมตรยกสูงนะครับผม ตอนนี้ตั้งตู้ลง ได้หกใบแล้วนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับมีงานมีการเรียกใช้ได้นะครับกับทีมงานดำรงภาพยนตร์ของเสียเป๊ะ ราคาย่อมเยานะครับผม ถ้าว่าเป็นชุดไฟฟ้าก็สำรองได้ตั้งแต่เบสข้างละหกใบนะฮะสิบสองดอก เป็นแบรนด์ของประดิษฐ์เจริญซาวเกือบทั้งหมดนะครับแล้วก็จะมีสาคร เข้ามาข้างละสองใบนะครับผม ก็ถ้าว่าเจ้าภาพอยากได้ชุดใหญ่ก็จะสามารถลงดอกเบสได้ข้างละสิบหกดอก นะครับผมเป็นระบบเครื่องปั่นไฟได้นะครับผม โอ้นะ พนักงานก็ใช้ดีใช้ทนครับผมรุ่นนี้นะฮะเออสวัสดีโทเกทมพอง <laughs> วิศวะนั่นนี่ <laughs> เนี่ยคำนวณ <laughs> เออนะ วิศวกรรมเวร <laughs> นะ นี่นะครับจอก็จะตั้งอยู่ด้านหลังของตู้ลำโพงห่างประมาณเกือบสามเมตร นะครับผมก็จะยกสูง นะครับจอก็จะพอดี นะครับกับระยะที่ขอบตู้สูงขึ้นมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นจอเล็กที่สำรองนะครับเวลาพื้นที่ไม่พอใช้ตัว ในบริเวณหมู่บ้านอย่างเช่นเนี่ยครับ จอขนาดนี้สามารถลง ได้ง่ายมากนะครับระยะซอยประมาณนี้ก็ลงได้นะครับผมเนี่ย สมมติว่าจะลงตรงนู้นนะครับสามารถลงได้หมดเลย นะครับผมเพราะว่าจอเป็นจอขนาดเล็ก นะครับผมแปดเมตรนะครับวันนี้ นี่นะครับผม จอก็โค้งเหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็ อ้าว แวะด้านบนนี่เหลืออีกชั้นหนึ่งบ่ สี่ชั้นครึ่ง อ๋ออันนี้คือ ตัวยกลอยเลยใช่ไหม แปดเมตรบ่นี่ อ๋ออันนี้สอง อันนี้สองบ่ แล้วฝั่งนี้ล่ะ เมตรห้าสิบบ่ อืม จอจะพ้นตู้พอดีเลยเดี๋ยวเนาะ อืม นี่แหละครับก็จะเป็นจอเล็กสุดนะครับ ไว้สำรอง สำหรับพื้นที่ที่ไม่พอนะครับ เวลาฉายข้างในหมู่บ้าน นะครับ ในช่วงหน้าฝนจะไม่มีพื้นที่ลง นะครับผมก็ น่าจะมีกันเกือบทุกหน่วยนะแต่ไม่รู้ว่า บางหน่วยใช้จอเล็กสุดขนาดไหนนะครับผม เวลาพื้นที่ไม่พอนะครับ ก็ต้องตั้งตู้หน้าจอ นะครับผมแล้วก็ ยกสูงให้พ้นระดับตู้นะครับผม นี่นะฮะ safety ด้านหลังนะครับผมแน่นหนาเลย บรรยากาศช่วงนี้ยังร้อนอยู่นะครับผมแต่ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนไม่รู้ว่าคืนนี้ จะรอดกันหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวรอลุ้นกันนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นพนักงานพี่ๆนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มทยอย เอาตู้เบสลงแล้วนะครับผม ยังไงก็ถ้าชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยแล้วกัน นะครับผมนะฮะมีงานมีการเรียกใช้ได้ครับผมกับทีมงาน ดำรงภาพยนตร์ ดี สามสามเก้า นะครับคิดถึงหนังคิดถึงเราเสียเปะไว้อย่างนั้นเลยนะครับ โอ้เบรกยือเปรียดเลยสิเนี่ยกระเดากับเบรกยือพลิงกับเสริม อืมนะ <laughs> นะครับผม นี่นะครับวันนี้พื้นที่ก็ค่อนข้างที่จะโอเคเลย นะครับรถหน่วยก็ถอยถึงนะครับผมไม่ต้องเบรก นะครับผมแบบนี้ก็ ทำงานง่ายหน่อยครับผม นี่นะฮะ อ่ะคลิปนี้ก็ไม่ไหวแล้วพี่น้องร้อนมากครับตอนนี้ ก็เดี๋ยวปล่อยให้พี่ๆทำงานกันก่อนนะครับผมเดี๋ยวต้องเดินทางไปต่อแล้วนะครับผมไปถ่ายทำวันนี้สามจอนะครับผม ยังไงก็ถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ ขอบคุณกับการติดตามรับชมด้วยนะครับเดี๋ยวจะหาคลิปเกี่ยวกับหนังกลางแปลงมาให้ชมบ่อยๆแล้วกัน นะครับหวังว่าพี่น้องยังไม่เบื่อกันนะครับวันนี้ไปก่อนแล้วกันครับโชคดีมีตังใช้ จุงกะสวัสดีครับ